นี้วันนี้กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองนะครับก็จะประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย พะเยาแพร่น่านนะครับแล้วก็มาจัดงานวันนี้ก็คือมีวัตถุประสงค์เนี่ยคือมาจัดในเรื่องการตลาดกันด้านการท่องเที่ยวนะครับก็จะมาเชิญชวนนะครับผู้นักท่องเที่ยวผู้ประกอบการนะครับไปไปเที่ยวในจังหวัดภาคเหนือที่ที่ ได้เข้าสู่เทศกาลหนาวแล้วนะครับก็มีความพร้อมนะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดสถานการณ์อุทกภัย นะก็มีภาพที่สื่อออกมาว่ามีน้ำท่วมมีโคลนมีอะไรตอนนี้เราก็อยากมายืนยันสร้างความมั่นใจว่าวันนี้ทางภาคเหนือตอนบนสองเนี่ย เชียงรายพะเยาแพร่น่านเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวมีความพร้อมผู้คนนะครับเราเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเยือนนะฮะด้วยแล้ววันนี้อากาศหนาวแล้วนะครับก็จะมาเรียนเชิญเชิญชวนทุกท่านครับ
แล้วแล้วจุดมุ่งหมายของเราเพื่อที่จะช่วยกันฟื้นฟูทางภาคเหนือของเราที่ที่เกิดอุทกภัยนี่ด้วยไหม
ครับวันวันนี้เนี่ยในส่วนของบ้านเรือนหรือว่าถนนหนทางเนี่ยได้มีการฟื้นฟูเยียวยาแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวก็ดีในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องที่ที่ที่ได้รับประสบอุทกภัยเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวก็เป็นเป็น ธุรกิจหนึ่งที่จะช่วยนะครับที่จะช่วยการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ก็ จะมาเชิญชวนแล้วก็เรามีความพร้อมนะครับว่าว่าวันนี้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบ นะครับก็มายืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบเส้นทางสัญจรนะครับก็ได้รับการฟื้นฟูอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ทาง มาสร้างความมั่นใจให้ทางผู้ประกอบการนะครับหรือว่าทางนักท่องเที่ยวเนี่ยท่านได้ทราบนะครับแล้วก็มามา มีแพ็กเกจต่างๆมาเชิญชวน
ค่ะเห็นว่าจะมีการจัดงานขึ้น อ่าช่วงวันที่เท่าไหร่จากที่ไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อมีการจัดเอ่อสองครั้งนะครับใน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 กรุงเทพนะครับที่ที่เซ็นทรัลบางนาและที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับในช่วงในช่วง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปนะครับสอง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 แห่งครับ
ภายในงานจะได้เจออะไรบ้างคะท่านรอง
อ๋อภายในงานนะครับก็จะมีการบูธนะครับมีบูธแสดงเอ่อเอ่อสินค้าบูธแสดงเอ่อเอ่อธุรกิจท่องเที่ยวนะครับแพ็กเกจท่องเที่ยวที่จะมามาเชิญชวนนะครับรวมทั้งมีการแสดงแสดงดนตรีแสดงเอ่อศิลปวัฒนธรรมของทางล้านนานะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับก็จะมามาแสดงในงานนะครับรวมทั้งมีผู้ประกอบการก็มามาเปิดนะครับให้ให้เชิญชวนให้เข้าไปเที่ยวชม
แล้วหน้าหนาวนี้เราคาดหวังไหมคะว่านักท่องเที่ยวจะสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะไปเที่ยวทางเหนือ
เออตอนนี้เราก็มุ่งหวังนะครับเราก็คาดหวังว่าเออจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยเออวันนี้อากาศหนาวมาแล้วก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับมากกว่าปีที่ผ่านมาก็น่าจะไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะ <laughs> เราก็คาดว่าอยากจะให้ไปเที่ยวกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าภาพที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นภาพว่าเออได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าถ้าที่เชียงรายเนี่ยจะเป็นแม่สายหรืออำเภอเมืองเนี่ยนะครับจะเห็นภาพน้ำท่วมแต่ว่าวันนี้บ้านเมืองกลับสู่ภาวะปกติหมดแหละ นะครับก็กลับมาค้าขายกลับมา มาเตรียมรับนะครับนักท่องเที่ยวเพียงแต่ว่าเราเรารอเท่านั้นเองว่านักท่องเที่ยวจากพี่น้องทั่วประเทศเนี่ยจะไปเยือนเรานะครับเราก็พร้อมจะต้อนรับนะครับ
รัฐบาลปล่อยแคมเปญเอ่อแอวเหนือคนละครึ่งเนี่ยค่ะ มีส่วนช่วยกระตุ้นเหรอคะ
เอ่อมีส่วนครับมีส่วนเพราะว่าเอ่อหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่าเอ่อมันมีการท่องเที่ยวได้แล้วนะนะครับแล้วก็ให้สิทธิ์มาเนี่ยนะครับก็หมื่นสิทธิ์นะครับก็ออกคนละสี่ร้อยนะครับรัฐบาลก็ช่วยสี่ร้อยก็เป็นการกระตุ้นอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งถ้าถ้าเรามองว่าเอ่อถ้าจะเพิ่มเพิ่มเป้าหมายขึ้นนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นในเรื่องการท่องเที่ยวเหนือมากขึ้นครับ